โอเค วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับผม <coughs> วันนี้ก็จะมาแนะนำขุดบิตคอยน์เนาะสายฟรีเนาะฟรีก็ได้ลงทุนก็ได้เนาะแล้วก็จะเป็นเว็บใหม่เนาะเขาเพิ่งเปิดมาน่าจะเป็นประมาณ 4 วันเองเนาะ4 วัน 5 วัน น่าจะอาทิตย์เดียวเอง เว็บนี้เพิ่งเปิดเนาะแล้วก็ดีมากไม่ต้องทำอะไรครับง่ายมากเลยครับผม แล้วก็โอเคเข้าไปเลยเนาะก็เดี๋ยวจะสอนให้ register เนาะลงทะเบียนยังไงเนาะก็คือลงทะเบียนยังไงเนี่ยอีเมลนะอันดับแรกเขาบอกว่าเขียนอีเมลเราเนาะเราก็ใส่อีเมลเราไปเลยอีเมลที่เราชอบแล้วก็อันนี้ก็คือยืนยันรหัสที่เราชอบเนาะเราจะใส่รหัสอะไร อันนี้ก็คือชื่อที่เราจะตั้งขึ้นมาเนาะนามสกุลเรา ส่วนที่ 2 ก็คือ ชื่อข้างล่างก็คือนามสกุลเนาะเราจะใช้อะไรเราก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องของจริงก็ได้นะครับผมทั้งแล้วนี่ก็ <coughs> capture เนาะก็ capture ให้เขา เขาจะบอกว่าให้เรา capture เราก็กดไปเลยภูเขาเราก็กดไปเลยตอบตอบตรดตรดไปเลย แล้วก็กด sign up เลยครับผมหลังนั้นก็ง่ายๆเนาะกติกานี่ง่ายมากเลยครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็เข้าไปใน log in เลยเนาะ sign in เลยครับ <coughs> โอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้า sign in เลยเนาะ log in เข้าไปข้างในเราก็เข้าไปที่มันบันไดที่เขาให้กดจักรยานวิ่งไวโอเค แท็กซี่เขาบอกว่า โอเค กดไปยืนยันไปเลยครับ โอเค มาถึงข้างในครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะง่ายมากเลยนะ ตอนนี้ก็คือเราได้ฟรีนะ300 กิกะเฮิรตซ์ฟรีเนาะ ไม่ต้องทำอะไรแล้วก็เขาก็จะให้เราฟรีเลยแล้วก็เขาบอกว่าเขาเวลาที่เราลงเนาะเราก็ต้องใส่กระเป๋าตังค์ของเราเนาะกระเป๋าเราจะใช้กระเป๋าอะไร เราก็เข้าไปใน setting เลยครับผม แล้วก็เข้าใน setting เสร็จเนาะอันนี้ก็คือกระเป๋าของ Bitkub ของเรา คนที่มีใช้กระเป๋าอ๋อกระเป๋าของ Bitcoin ของเราเนาะ คนที่ใช้ Bitkub เราก็ใส่กระเป๋า Bitcoin ของเราเลยเนาะ ส่วนอันนี้ผมก็คือง่ายๆใช้กระเป๋าของ FaucetPay ก่อนเนาะ อันนี้ก็คือ Bitkub ของเราเนาะBitcoin ของเราเราก็บันทึกไป เสร็จปั๊บแล้วก็มาใส่ที่นี่เลยครับผม ง่ายๆ แล้วก็เซฟไปเลยครับอันดับแรกเนาะ เสร็จแล้ว ข้อที่2ครับ เราก็เข้าไปใน withdraw เลยเนาะจริงๆ ไม่ต้องทำอะไรเลยเมื่อกี้นี้นะ ตอนนี้เราก็ขึ้นมา ผมก็เพิ่งสมัครเมื่อกี้นี้เนาะ เพิ่งสมัครไป 5 นาทีที่แล้วเองเนาะ เขาบอกว่า ขั้นต่ำถอนขั้นต่ำเนาะ 0.00 ประมาณ 20,000 ซาโตชิเนาะ สามารถถอนได้เลย แล้วการถอนนะ ไม่ต้องลงทุนแล้วก็สามารถถอนได้เนี่ย เขาจะให้ตรงนี้นะมาดูตรงนี้เนาะ 20,000 ซาโตชิถอนได้ โอเค วิธีการอันนี้หรือถ้าเราคนที่ไม่เล่น Facebook ไม่เล่นอะไรเนาะ มันก็ประมาณนี้ มันก็จะแต่คนที่เล่น Facebook หรือเล่น YouTube อะครับ สามารถลงวิดีโอได้ ทำยังไงครับ เราเข้าไปใน Bounty เนี่ยเนาะ Bounty เขาจะบอกว่า อันดับแรกนะเขาจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้ Gigahertz power เยอะมากขึ้น เขาบอกว่าคุณต้องทำงานเนาะ เขาจะให้เราทำงาน ทำงานอะไร โฆษณา โฆษณาเว็บของเขา เพราะว่าเว็บเขาเพิ่งเปิดไงเนาะ เขาจะบอกว่าโฆษณาเว็บของเขาทาง Facebook ทาง Twitter แล้วก็ Trust แล้วก็ test ของเขา แล้วก็ YouTube เนาะ โอเค ผมก็จะ อันนี้จะไม่มีนะ อันนี้ก็ผมก็มี แต่ว่ามันมีในมือถือ ผมไม่เคยทำครับ เนาะ ยังไม่เคยทำ มันทำยังไงไม่รู้ แต่อันนี้ผมเคยลงใน YouTube เนาะ จะลงใน YouTube คุณเขาบอกว่าขั้นต่ำต้องมีsubscribe คนติดตามมันต้องมี 200 กว่าคนเนาะ make it a positive เขาบอกว่าวิดีโอ แล้วก็โฆษณาวิดีโอ เขียนข้อความไปที่ เกี่ยวกับ บริษัทของเขา ชื่อบริษัทของเขา เราก็จะได้ 350 กิกะเฮิรตซ์เนาะ มันได้เยอะมากเลย โอเค แล้วก็ขึ้นมาเสร็จปั๊บกิกะเฮิรตซ์เรามันก็จะเติมมาตรงนี้แหละครับ เมื่อกี้นี้ 300 มันก็จะเป็น 650 แต่ตอนเนี้ยเดี๋ยวถ้าผมปิดวิดีโอนี้ผมก็จะไปลงเนาะ ก็จะไปลงเอาลิงก์ก็จะไปลงที่ ทีนี้ เนาะ ก็จะเอาลิงก์เนี้ย เอาลิงก์ YouTube ที่ผมเพิ่งทำตอนเนี้ยก็จะมาลงที่นี่เนาะ แล้วก็อันที่2ก็จะไปลงใน Facebook เนาะ Facebook ก็คือเราก็เขียนข้อความไป เว็บใหม่เพิ่งเปิด แล้วก็ในโพสต์ของเรามันต้องมี referring ของเราด้วยนะ referring ก็ขึ้นไปที่ในอันนี้ referer ของเราเนาะ เวลาที่เราจะโพสต์เราต้องกรอบอันนี้ไปด้วย กรอบไปแล้วก็ไปโพสต์เลย สมมติว่าผมจะโพสต์ใน Facebook นะ สมมติ ก็จะอยู่ประมาณเนี้ย จะโพสต์ใน Facebook ก็เขียนไปว่า One of the best ละกัน New mining website for free. ก็จะเขียนประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ copy อันนี้ก็ใส่ที่นี่ก็ได้ด้วยนะ ก็ประมาณนี้ โอเค แล้วเสร็จเนาะเราก็โพสต์ไปเลย โอเค ถ้าเราโพสต์เสร็จแล้วครับ เราก็เข้าใน Facebook ของเรา เนาะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันคือ Facebook เลยเนาะ